โอ้
สิพ้อเห็ดหรือสิพ้อหยังน้อมื้อนี้
เออ มีทางอยู่บ่น่ะ ทางออกได้บ่ ออกได้บ่ฮะ
อาจารย์เพิ่นสิพาไปเก็บเห็ด ธาตุสามปาง พาไปเก็บเห็ดเพาะว่าซั่น โอ้ มีออกเพิ่นก็หาเห็ดเทือนบ่น่ะ พู้นน่ะ บ้านใหญ่เอ้ย มาทางพี่เนาะบ้านใหญ่เติบอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยกว่า
บ่ยากยากยังสิตาย
สี่ร้อยกว่าหลังคา ไม่ออกเพิ่นพาไป หาเห็ดว่าซั่น มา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 พาไปแหน่เพิ่นว่าทางผีมีเห็ดเพิ่นว่า
ทางปากซองก็บ่เคยเห็นคือกัน
แล้วเพิ่นสิพาไปฮอดไสล่ะ
เล่นแห้งบ่ฮะ บ่ เล่นแห้งบ่
ไหวอยู่บ่ ไหวอยู่บ่
ไหวไหว
ไหว ไหวหรือบ่ไหว
ไหว
<laughs> บ่ไหวแล้วกลับเด้ รถรถพุ่งแหน่จักหน่อย พุ่งใหญ่หลายรถดอกแหน่ไขมัน
ไปข้างหน้าเด้ออาจารย์
เที่ยวทางไปโรงเรียน